วันนี้ผมจะพูดถึงเรื่องการภาวนาออโต้ ผลของการภาวนาออโต้คือการดึงดูดธาตุดินน้ำลมไฟคือธาตุทั้งสี่นั้นหมายถึงสรรพสิ่งที่เป็นมวลสารทั้งหมด รวมถึงแก้วแหวนเงินทองสิ่งที่มนุษย์มีความต้องการมีขั้นตอนฝึกดังนี้หาสถานที่เงียบสงบอยู่กับธรรมชาติดีที่สุด เบื้องหน้ามีต้นไม้ใหญ่ ให้เราพิจารณาว่าถ้าใบไม้หายไปก็เหลือแต่กิ่ง ถ้ากิ่งหายไปก็เหลือแต่ก้านก้านหายไปเหลือแต่ลำต้นลำต้นหายไปเหลือแต่รากรากหายไปเหลือแต่ดินดินหายไปเหลือแต่ฝุ่นฝุ่นหายไปเหลือแต่ลมน้ำดินไฟหายไปก็ไม่มีอะไรเลยรวมทั้งตัวของเราด้วย บางคนแค่พิจารณาถึงลำต้นหายไปก็จะเกิดการกระตุกยิบยิบที่หัวใจบางกระตุกยิบยิบที่หัวไหล่ซ้ายขวาบางกระตุกยิบยิบที่ชีพจรนั้น แสดงว่าอวัยวะส่วนกำลังภาวนาแทนตัวเรา และเมื่อเข้าภวังค์ถึงขั้นลึกๆ จนเกิดแรงดึงดูดที่ไม่มีขีดจำกัด และนี้ก็คือการภาวนาออโต้ลองดูครับ ไม่ลองไม่รู้ไม่เสียหลายอะไรเลยเมื่อมีใครถามผมว่า ภาวนาแล้วได้อะไรผมจะตอบว่า ถ้าภาวนาแล้ว ชีวิตดีขึ้น ผมคนหนึ่ง และที่ทำการภาวนาวันนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนเรื่องราว ยังมีอีกมากที่ต้องรู้กันมากแล้วพบกันใหม่นะครับ